ร่างกายของเราเนี่ยค่ะมันต้องมาชนกับมลพิษนะคะไม่ว่าจะเป็นทางอากาศนะเป็นฝุ่นควันนะคะหรือว่าในน้ำนะคะที่มันเข้ามาในร่างกายนะเราก็จะเจอหลากหลายเลย สิ่งที่เราเจอปุ๊บเราก็จะแพ้ไอจามหอบนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็มีผลิตภัณฑ์หนึ่งของตัว NutraShot นะคะช่วยในเรื่องของการปรับภูมิคุ้มกันให้ดีขึ้น ลดเสี่ยงโรคภูมิแพ้นะคะก็คือผลิตภัณฑ์เบต้าพลัสนั่นเองนะคะ S-BetaPlus เด่นยังไง อันนี้นะคะหลาย ๆ ท่านที่รู้คุณสมบัติพิเศษของสารสกัดนี้กันอยู่แล้วนะคะเพราะนำมาใช้กันอย่างหลากหลายเลยทีเดียว ก็คือสารสกัดเบต้ากลูแคนนะคะช่วยปรับสมดุลในร่างกายเบต้ากลูแคนนะคะเป็นยีสต์ชนิดหนึ่งนะคะเป็นสายพันธุ์ที่ดีช่วยในเรื่องของการทำให้ปริมาณเม็ดเลือดขาวของเราดีขึ้น แข็งแกร่งขึ้น เมื่อปริมาณเม็ดเลือดขาวที่เหมือนทหารในร่างกายของเราเยอะขึ้นนะคะโรคภัยไข้เจ็บนะคะไม่ว่าจะเป็นสารก่อให้เกิดภูมิแพ้ต่างๆ เวลาที่จะเข้ามา มันจะกระตุ้นให้เกิดแพ้ ให้เราไอ ให้เราจาม ให้เราคันบางคนนี่แบบน้ำหูน้ำตาไหลอย่างมดเนี่ยนะคะ เจอฝุ่น เจอควันบุหรี่หรืออะไรเนี่ย น้ำตาจะไหลก่อนเลยนะคะนั่นคืออาการภูมิแพ้ เพราะฉะนั้นถ้าเราแข็งแรงนะคะระบบภูมิคุ้มกันของเราไม่ทำงานไวเกินไปหรือน้อยเกินไปนะคะมันก็จะไม่ก่อให้เกิดการแพ้ สารสกัดที่ว่านี้ก็คือเบต้ากลูแคนนะคะ จะช่วยปกป้องทำให้เรามีภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งนะไม่มากไปคือไม่ไวกับสิ่งที่แพ้เกินไป และไม่น้อยเกินไปจนเราแพ้ไปหมดทุกอย่าง แล้วก็ทำให้ร่างกายโดยองค์รวมของเราเนี่ยโดยระบบเม็ดเลือดขาวเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ดีในการต่อต้านโรคภัยไข้เจ็บได้ดียิ่งขึ้นด้วย แล้วก็มีสารสกัดจากราสเบอร์รี่นะพืชตระกูลเบอร์รี่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะว่ามีวิตามินซีสูงป้องกันนะป้องกันอนุมูลอิสระ และที่สำคัญนะคะสารสกัดจากราสเบอร์รี่เนี่ยเป็นสารสกัดที่ช่วยในเรื่องของการแพ้ในโรคภูมิแพ้ในการตอนเช้าพอตื่นเช้ามาบางคนยังไม่ทันทำอะไรเลยฟุดฟิตฟุดฟิตแล้วนะคะจามละทางเดินหายใจผิดปกติ สารสกัดจากราสเบอร์รี่จะช่วยนะคะบรรเทาอาการภูมิแพ้ในตอนเช้า สารสกัดฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์นะคะจะช่วยเสริมแบคทีเรียในลำไส้ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าลำไส้เราแข็งแรง ร่างกายเราก็จะดีไปหมด เพราะฉะนั้นนะคะถ้าลำไส้ดี เราดูดซึมสารอาหารที่ดีได้ดีขึ้น ขับล้างของเสียออกไป ดูดซึมแต่ร่างกายของร่างกายดีๆ เข้ามาหล่อเลี้ยงร่างกายเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำให้เรามีภูมิต้านทานที่ดีแข็งแกร่งขึ้นด้วย